ก็หลายคนคงเคยสงสัยนะครับว่าวิธีการถอด VAT ราคาสินค้าเนี่ยมันมีวิธีการทำได้อย่างไรนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมมีวิธีการไขคำตอบเรื่องนี้มาตอบให้กับเพื่อนนะครับ จะมีวิธีการทำยังไงนั้นเดี๋ยวตามผมมาชมกันเลยดีกว่านะครับไป ไอ้เจ้าตัว VAT เพื่อนๆน่าจะพอรู้กันอยู่บ้างนะครับว่าบางครั้งเนี่ย VAT 7% เนี่ยมันรวมอยู่ในตัวสินค้าอยู่แล้วนะครับแต่ว่าสินค้าบางอย่างบางครั้งเขาจะบอกนะครับว่ายังไม่ได้รวม VAT นะครับก็คือราคาสินค้าณปัจจุบันเนี่ยเขาต้องคูณอีก 7% ไปนะครับอันนั้นก็จะคือเป็น เขาจะต้องคูณอีก 7% มันถึงจะเป็นราคาขายนะครับแต่ว่าสินค้าบางตัวเขารวม VAT 7% อยู่ในนั้นเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนเพื่อนๆในการถอด VAT ให้เห็นกันนะครับว่าราคาก่อน VAT นี่มันเท่าไหร่บวก VAT แล้วเป็นราคาเท่าไหร่นะครับ มาดูในตารางนะครับเพื่อนๆนี่ของผมนะครับ จะมีช่องราคาก่อน VAT ตรงนี้นะครับแล้วก็ VAT 7% เป็นเท่าไหร่แล้วก็รวมสุทธิเท่าไหร่นะครับเบื้องต้นเพื่อนๆมาดูช่องรวมสุทธิกันก่อนนะครับอันเนี้ยของผมเนี่ยราคาเนี่ยเขารวม VAT ไปเรียบร้อยแล้วนะครับรวมสุทธิผมก็จะสามารถรวมเป็นจำนวนเงินได้เลยนะครับผมก็แค่พิมพ์คำว่าเท่ากับลงไปนะครับจากนั้น นะครับก็พิมพ์สูตรไปเลยครับ sum sum ตามด้วยวงเล็บเปิดนะครับให้เพื่อนๆมากดตรงช่องแรกด้านบนนะครับที่เป็นจำนวนเงินนะครับกดเข้าไปปั๊บแล้วก็กดชิปนะครับแล้วก็มากดช่องสุดท้ายที่มีจำนวนเงินนะครับจากนั้นก็ใส่วงเล็บปิดเข้าไปนะครับเสร็จแล้วก็กด enter นะครับแค่นั้นนะครับเราก็จะได้ยอดเงินรวมสุทธิมาเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูราคาก่อน VAT นะครับว่าไอ้เจ้าราคาก่อน VAT เนี่ยมันจะเป็นเท่าไหร่นะครับก็ให้เพื่อนๆมาคลิกตรงราคาก่อน VAT ช่องนี้เลยนะครับให้เพื่อนๆกดเท่ากับเข้าไปนะครับจากนั้นให้เพื่อนๆเลือกช่องนี้ครับเลือกช่องรวมสุทธินะฮะ ใช่ไหมครับ 12,400 เนี่ยคูณด้วย100นะครับเครื่องหมายคูณใน Excel นะครับใส่ดอกจันนะฮะเพื่อนๆคูณด้วย100แล้วก็หารด้วย107นะครับ ช่องตรงนี้เพื่อนๆจะใส่วงเล็บหรือไม่ใส่วงเล็บก็ได้นะครับผมลองแล้วใส่วงเล็บกับไม่ใส่วงเล็บมันมีค่าเท่ากันมันก็ทำงานเหมือนกันนะครับตัวเลขมันไม่เยอะนะครับไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้เพราะว่าผมขี้เกียจนะฮะเนาะ อ้าว กดตกลงอ้าวโอเคไม่เป็นไรนะครับเพื่อนๆอันเนี้ยวิธีแก้ปัญหาเวลามันขึ้นแบบนี้นะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับมาดับเบิลคลิกตรงที่รวมสุทธิด้านล่างตรงนี้นะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับว่าไอช่องสีน้ำเงินเนี่ยมันเลยมาหนึ่งช่องนะครับให้เรานะครับเอาเมาส์สีดำๆไปคลิกตรงนี้นะครับแล้วก็ขยับขึ้นด้านบนจากนั้นก็กด enter แค่นั้นนะครับมันก็จะขึ้นให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เห็นไหมฮะ ราคาก่อน VAT ก็จะเป็น 11,588.79 บาทนะครับเดี๋ยวเรามาดู VAT 7% ว่าไอ้เจ้า 11,588.79 เนี่ยเวลาเราคูณ 7% น่ะมันจะได้ 12,400 ไหมนะครับในช่อง VAT 7% เนี่ยเพื่อนๆก็แค่พิมพ์คำว่าเท่ากับไปเลยนะครับ แล้วก็มากดตรงช่องด้านบนนะครับนี่ช่องราคาก่อน VAT ตรงนี้นะครับคูณด้วย 7 แล้วก็หารด้วย 100 นะฮะกด enter เข้าไปปั๊บนี่ครับก็จะได้ VAT 7% 811 บาท.21 811.21 บาทนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นราคา VAT นะครับด้านบนที่เป็น 11,000 เนี่ยก็จะเป็นราคาก่อน VAT นะครับอันนี้ก็จะเป็นราคารวมสุทธินะครับเพื่อนๆจะสังเกตว่าดูว่ามันถูกไม่ถูกใช่ไหมครับเพื่อนๆก็แค่ลองเอาช่องราคาก่อน VAT กับช่อง VAT 7% เรียบร้อยมาบวกกันนะครับอย่างของผมเนาะ11588นะฮะ บวกด้วยเอ้ยไม่ใช่11588 จุด ขออภัยครับ 11588.79 เนาะบวกด้วย 811.21 นี่ครับก็จะเท่ากับ 12,400 นะฮะ ก็เรียบร้อยนะครับอันนี้ก็จะเป็นวิธีการถอด VAT ง่ายๆโดยใช้โปรแกรม Excel นะครับถามว่าสมมุติว่าเราไปเปลี่ยนตัวเลข ในช่องด้านบนเนาะสมมุติว่าผมเอาเมาส์สัก3ตัวแล้วกันด้านล่างมันจะเปลี่ยนไหมมันก็จะคำนวณให้เราอัตโนมัติเลยนะครับไม่ต้องเสียเวลามาคิดใหม่ทำใหม่นะครับถ้าเราตั้งเซลล์ตั้งตารางไว้แบบนี้แล้วนะครับเวลาเราใส่รายการอะไรเข้าไปนะมันจะคำนวณให้เราอัตโนมัติเลยนะครับก็ถือว่าเป็นเครื่องอำนวยความสะดวกให้เราอีกแบบนึงนะครับ เพื่อนๆก็สามารถนำไปประยุกต์ให้เหมาะสมกับการใช้งานของเพื่อนๆได้นะครับเนาะอันนี้ผมถ้าใส่สัก3เนี่ยครับเพื่อนๆจะสังเกตไหมครับว่าตัวเลขมันปรับให้เราอัตโนมัติเลยนะครับเนี่ยฮะ ปรับให้เราอัตโนมัติเลยก็สะดวกสบายไปอีกแบบนึงนะครับก็เรื่อง VAT ไม่ใช่เรื่องยากนะครับถ้าเราเข้าใจนะครับก็จะสามารถทำได้แล้วก็ถอด VAT ออกมาให้เราเห็นได้ว่ามูลค่าก่อน VAT แล้วก็เวลาเรารวม VAT แล้วเนี่ยมันจะเป็นมูลค่าเท่าไหร่นะครับเนาะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับก็สามารถนำไปประยุกต์ให้เหมาะสมกับงานของเพื่อนๆได้นะครับเนาะสำหรับวันนี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับใครที่มีคำถามเกี่ยวกับคลิปนี้นะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับเดี๋ยวผมก็จะพยายามหาข้อมูลที่เป็นประโยชน์มาอัปเดตนะครับเพื่อนๆนะครับหรือว่าจะมีคำถามอะไรก็สามารถถามไว้ใต้ description หรือว่าใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมไปละครับ